เราเริ่มเปิดเมืองเปิดการท่องเที่ยวกันแล้วนะคะ
ค่ะ
แน่นอนค่ะว่าภาคอุตสาหกรรมต่างๆนะคะ ก็เริ่มเปิดดำเนินธุรกิจกันด้วยค่ะ เพื่อเป็นแคมเปญดีๆนะคะ ให้กับนักท่องเที่ยวหรือว่าแม้แต่คนไทยที่ต้องการจะมาช้อปปิ้งกันด้วยนะคะ อย่างล่าสุดค่ะทางด้านของ CPN มีการออกมาเปิดเผยค่ะ ทุ่มงบประมาณ สี่ร้อย ล้านบาทเลยนะคะ ในการจัดทำแคมเปญส่งท้ายปีกันด้วยล่ะค่ะ Forwarding Happiness สองพันยี่สิบสอง ค่ะโดยทางด้านของดรณัฐกิจตั้งภูลสินธนาผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่ สายงานการตลาดบมจ.เซ็นทรัลพัฒนา เปิดเผยค่ะว่าภาพรวมจำนวนประชาชนที่เข้าใช้บริการศูนย์การค้าเซ็นทรัลทั่วประเทศ กลับมาใกล้เคียงปกติแล้ว โดยเฉพาะในต่างจังหวัดนะคะ มีผู้เข้าใช้บริการประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขณะที่กรุงเทพมหานครมีผู้ใช้บริการ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากประชาชนนะคะออกมาจับจ่ายมากขึ้น หลังจากได้รับวัคซีนครบโดสแล้วด้วยค่ะโดยเซ็นทรัลพัฒนานะคะจึงพร้อมดันให้ไทยนะคะเป็น Purposeful Destination ค่ะ จุดหมายปลายทางที่ดีที่สุดที่นักท่องเที่ยวอยากมาเฉลิมฉลองช่วงสิ้นปี เตรียมทุ่มงบประมาณกว่า สี่ร้อย ล้านบาทนะคะ จัดแคมเปญ Forwarding Happiness สองพันยี่สิบสอง ตลอดไตรมาสที่ สี่ เนรมิตศูนย์การค้าเซ็นทรัลทั่วประเทศค่ะ ให้เป็น The Best Thailand Happiness Landmark เพื่อตอบรับแผนเปิดประเทศของรัฐบาล และกระตุ้น Tourist Economic ด้วยนะคะ ทั้งระบบรองรับนักท่องเที่ยวทั้งไทยและต่างชาติ เสริมสร้างเศรษฐกิจในประเทศค่ะ รวมถึงกระตุ้นเศรษฐกิจชุมชนให้แข็งแกร่ง โดยการนำสินค้าท้องถิ่นมาจำหน่ายภายในศูนย์การค้า เพื่อเป็นการช่วยกลุ่มผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ให้สามารถฟื้นตัวได้ค่ะ
อันนี้คือสิ่งที่เราจะต้องการที่จะทำแคมเปญในช่วง สิ้นปีนี้นะฮะเราเรียกว่า forwarding happiness เนี่ยในการที่ทั้งส่งความสุขนะครับให้กับคนไทย โดยการเนรมิตศูนย์การค้าเราทั้งหมด สามสิบสี่ สาขาเนี่ยนะฮะให้ให้ทำต้นคริสต์มาสเนี่ยแล้วก็ทำแลนด์มาร์คนะฮะเป็นแลนด์มาร์คของการถ่ายรูปนะฮะ ทำ Christmas market นะฮะที่เอา อัตลักษณ์ของชุมชนนะครับแล้วก็พวก local โอท็อปต่างๆ สินค้าชุมชนเนี่ยเข้ามาขายของนะฮะเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจของแต่ละจังหวัดนะฮะ
นอกจากนี้นะคะยังมีสิทธิพิเศษมากมายสำหรับลูกค้าทุกกลุ่มค่ะ โดยแคมเปญ Forwarding Happiness สองพันยี่สิบสอง จะจัดขึ้นที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลทั่วประเทศ ในวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงวันที่ หก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อช่วยเดินหน้าเศรษฐกิจและประเทศไทยค่ะ
เตรียมพร้อมเลยนะคะในช่วงเทศกาลค่ะ ของขวัญของฝากนะคะที่จะส่งมอบให้กับญาติสนิทมิตรสหาย หรือแม้กระทั่งภาพความประทับใจในช่วงของการเฉลิมฉลองในช่วงของการส่งท้ายปีนี้นะคะ ไปบันทึกกันได้ที่เซ็นทรัลสาขาต่างๆนะคะ